ติดสติ๊กเกอร์พิเศษนะครับแบบ Raptor มันจะเป็นเครื่อง EcoBoost นะ 3.0 ลิตรนะครับ V6 Twin Turbo นั่นเองระบบของเบรกต่างๆ ก็เป็น Electronic Booster นะครับหรือว่าเป็นเบรกที่เป็นไฟฟ้าแล้วนั่นเองนี่เป็น e-shifter มีระบบช่วยจอดอัจฉริยะ 2.0 งั้นเซ็นเซอร์ก็จะมีด้านข้างรอบคันให้ทั้งหมดนะครับ สามารถปรับโหมดของตัวโช้คนะครับผ่านตัวพวงมาลัยในรถได้ด้วยนะครับ เป็นท่อคู่ที่ตีเลสคอยาวมาจาก header เลยนะครับ B&O นะครับ Bang & Olufsen นั่นเองซึ่งเป็นแบรนด์เครื่องเสียงนะ high-end ของฝรั่งเศสนะครับตัวนี้นะ สวัสดีครับ ผมก๊อฟตะวันนะครับ ขอต้อนรับสู่ Ford by GT ก๊อฟตะวันนั่นเองในวันนี้ก๊อฟก็พามาดู Raptor กันนะครับ อีกคันหนึ่งนะ ปกติเห็นรีวิวกันเยอะเลยจะเป็นสีส้มนะครับ วันนี้ก็พารีวิวเป็นดูสีเทานะ แล้วก็เป็นคันที่ติดสติ๊กเกอร์พิเศษนะครับแบบ Raptor มาจากโรงงานนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับในรุ่นของตัวสีเทานะก็จะพาดูเรื่องของเครื่องยนต์ก่อนนะจุดเด่นของ Raptor อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นเครื่อง EcoBoost นะ 3.0 ลิตรนะครับ V6 Twin Turbo นั่นเองนะครับเป็นเครื่องเบนซินนะเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันก่อนครับ อันนี้ก็คือภายในนะครับห้องเครื่องของตัว Raptor นะ Twin Turbo V6 นั่นเองนะครับตัวนี้เครื่องเป็น 3.0 นะครับแบบเทอร์โบคู่นะครับซึ่งเทอร์โบคู่ของ EcoBoost เนี่ยตัวนี้นะครับคือมันจะมีเทอร์โบอยู่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแยกกันเลยนะครับอย่างละลูกนะแล้วตัวเครื่องยนต์เองก็จะทำงานอิสระต่อกันนะครับฝั่งซ้ายนะก็จะมีเทอร์โบลูกหนึ่งควบคุมฝั่งขวาก็จะมีเทอร์โบอีกลูกหนึ่งนะครับควบคุมทำงานฝั่งใครฝั่งมันนะซ้ายทำซ้ายขวาทำขวานะครับไม่พึ่งพากันนะครับเพื่อเป็นการส่งกำลังให้กับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ทำงานตอบสนองได้เร็วมากขึ้นด้วยตัวรถนะครับตัวเครื่องยนต์ก็ใส่ระบบ Anti-Lag มาให้นะครับในตัว Raptor ปีนี้นะ Anti-Lag คือระบบนะป้องกันการรอรอบนั่นเองนะครับหลักการทำงานนะครับก็คือว่าตัวเทอร์โบนะมันจะเปิดรอบนะครับระบบจะเปิดรอบค้างไว้3วินาทีหลังจากที่ลูกค้าถอนคันเร่งนะครับเพื่อเป็นการรอว่าลูกค้าจะกดคันเร่งต่อไปหรือเปล่านะครับทำให้ระบบของเครื่องยนต์แรงดันกำลังต่างๆทำงานเทอร์โบทำงานได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับระบบ Anti-Lag ตัวนี้ก็ใส่มาให้ป้องกันการรอรอบนั่นเองเครื่องยนต์ตัวนี้ Raptor ใหม่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะลูกค้าถามก็พอสมควรเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นสรุปมันเป็นอะไรกันแน่นะครับเป็นเบนซินนะครับรองรับน้ำมัน E20 นะก็คือ 91 95 E10 E20 เป็นเบนซินนะครับใช้กับคันนี้ได้ไม่รองรับน้ำมัน E85 นะครับในรุ่นนี้นะ กำลังของ EcoBoost ตัวนี้ 3.0 ลิตรนะครับก็คืออยู่ที่ 397 แรงม้านะแรงบิดอยู่ที่ 583 นิวตันเมตรที่ 3,500 รอบนั่นเองนะครับในตัวรุ่นนี้ของตัวกำลังเครื่องนะแล้วตัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดนะครับระบบก็ใช้เป็น Electronic Shifter หรือว่าเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับเรียกสั้นๆว่า e-shifter ระบบของเบรกต่างๆ ก็เป็น Electronic Booster นะครับ หรือว่าเป็นเบรกที่เป็นไฟฟ้าแล้วนั่นเอง ไม่มีหม้อลมเบรกนะครับ นี่คือเครื่องยนต์ใหม่เซตใหม่ของตัว Raptor ในปีนี้ครับ แล้วก็บอดี้ของตัวรถใน Raptor นะครับจะใหญ่กว่าตัว Ranger นะ บอดี้เขาเรียกว่าชุดตี Y นะครับ เป็นแบบขนาดใหญ่พิเศษ ตัวทรงของรถก็จะใหญ่กว่า Ranger นะทุกมิติเลยด้านข้างก็จะใหญ่กว่านะครับ ถูกตีซุ้มล้อเพิ่มออกมานะ ตัวข้างตัวนี้นะครับ ไฟหน้าก็เป็นตัวท็อปสุดของ Ford ในรุ่นนี้ก็คือ Matrix LED นั่นเองนะครับ ไฟหน้าอัจฉริยะปรับแต่งอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ ทั้งความสว่างแปรผันความสว่างนะครับ เพิ่มรัศมีวงเลี้ยวต่างๆ ไฟสูงไฟต่ำเปิดปิดในจุดที่ไฟแยงตาในรถฝั่งตรงข้าม สามารถทำได้ในโคมชุด Performance LED นี้ทั้งหมดเลยนะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่นะ แล้วก็ดีไซน์ FORD นะครับ ก็คือ F150 เหมือนตัวรุ่นพี่ที่อเมริกานั่นเองนะครับ ก็เป็นสไตล์นี้ ตัวกล้อง 360 ที่มีให้จะอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า Wildtrak แล้วก็ Everest นะครับ จะอยู่ที่มุมข้างบนนี้เลยนะครับ งั้นการลุยต่างๆที่ทางที่เป็น offroad เนี่ย ทัศนวิสัยก็จะดีกว่านะ ตัวนี้นะครับในรุ่น Raptor เรื่องของหูลากจูงต่างๆ มีมาให้จากโรงงานนะครับ 2 จุดมีให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวหม้อน้ำแผงขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่พัฒนามาให้ในรุ่น Next Gen นะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีสติกเกอร์จากโรงงานนะครับ ก็จะเป็นลายนี้ อยู่ตรงนี้ 1ตำแหน่งนะด้านหน้านะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้อีก 1ตำแหน่งนะ มี 2ตำแหน่งนะครับ ในเรื่องของตัวสติกเกอร์นะ เซ็นเซอร์หน้ารถทั้งหมดนะครับ จะมีให้ทั้งหมดเนี่ย 6 จุดเลย เพราะว่าตัวนี้เป็น e-shifter มีระบบช่วยจอดอัจฉริยะ 2.0 งั้นเซ็นเซอร์ก็จะมีด้านข้างรอบคันให้ทั้งหมดนะครับ ที่จะเพิ่มเข้ามาในรุ่น Raptor ในส่วนของตัวด้านหน้านี้นะครับ ด้านข้างในตัวรถ Raptor นะครับ ชุดนี้คือมาจากโรงงานทั้งหมดนะ ตัวซุ้มล้อ 6 นิ้วขนาดใหญ่นะครับ นี่คือทรงของเขา ตัวนี้ก็เป็นตัวครีบฉลามนะครับ ด้านข้างก็ใช้งานได้จริงนะ มีตัวเรื่องของระบบ Aero นะครับ Aerodynamic นะ ช่วยเรื่องของการระบายตัดอากาศต่างๆนะครับ ตัวนี้จะต่อมาจากห้องเครื่องด้วย แล้วก็ล้อและยางนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็น Max 17 นะ เป็นตัว Max 17 นะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ยใช้เป็นตัว BF Goodrich นะครับ ยาง All Terrain นั่นคือยางที่ตัวนี้เหมาะกับวิ่งทุกสภาพถนนนั่นเองนะครับ จะ offroad ก็ได้นะ จะ on-road ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย ซีรีส์ยางในตัวของ Raptor จะเป็น 28570 R17 นะครับ ตัวนี้ก็จะใส่มาให้นะ ถูกทดสอบ performance ทั้งหมดแล้วนะครับ ในสนามทดสอบต่างๆนะตามต่างประเทศทางทะเลทรายทางดินทางหินทางภูเขานะครับ ว่ายางและแม็กไซส์นี้เซตนี้นะครับเขาเรียกว่าให้สมรรถนะที่ดีที่สุดสำหรับตัว New Raptor คันนี้นะครับ แล้วก็ตัวปีกนกนะ ปีกนกของ Raptor จะเป็นปีกนกขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะวิ่งเข้าไปคันนี้นะครับ เพื่อรองรับการใช้งานการต่างๆ การขับขี่นะครับ เพื่อปรับสมดุลของมันนั่นเอง แล้วก็โช้คก็เป็นโช้ค Fox ตัวใหม่นะเขาเรียกว่าเป็นโช้ค Fox ระบบ Live Valve นะครับ Internal Bypass นะ ก้านเป็น 2.5 นะครับ ปรับเซตต่างๆ แปรผันต่างๆ เป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมด สามารถปรับโหมดของตัวโช้คนะครับ ผ่านตัวพวงมาลัยในรถได้ด้วยนะครับ เรียกว่าจัดมาให้เต็มๆสำหรับ New Raptor ตัวใหม่ครับนะครับดีไซน์ด้านข้างก็จะเป็นแบบเน้นเรียบๆไปเลยนะครับ แล้วก็บันไดเป็นทรง Raptor นะ บันไดก็จะใหญ่กว่าตัว Ranger นะครับ ดีไซน์ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีตัวอักษรคำว่า Raptor เข้ามานะครับ นี่คือบันไดของตัว Raptor ที่มาจากโรงงาน แล้วก็คันนี้สติ๊กเกอร์ที่เพิ่มอีก ด้านข้างนะเรื่องของสติกเกอร์นะครับจากโรงงานก็เป็นตัวนี้นะครับไล่ยาวมาถึงข้างหลังเลยนะที่เป็นลายเหมือน dot เหมือน matrix หน่อยนะครับอันนี้คือสติกเกอร์ที่เพิ่มเติมมาจากโรงงานนะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับด้านท้ายของตัวรถ Raptor นะครับก็เริ่มไล่จากไฟก่อนไฟข้างตัวนี้ก็จะเหมือนตัว Wildtrak 4x4 นะครับเป็น signature เป็น Full LED set นะด้านข้างก็จะมีเรดาร์เรื่องของ Blind Spot ติดตั้งมาให้นะครับไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟถอยทุกอย่างเป็น LED หมดเลยนะ ตัวอักษรอะคริลิกนะครับเป็นแบบ Raptor ก็ติดมาให้ตรงนี้นี่คือสติกเกอร์อีกหนึ่งจุดนะที่เพิ่มมาจากโรงงานนะครับรุ่นนี้แล้วก็โลโก้ของ Raptor นะครับก็จะเป็นออกสีชาแบบนี้นะครับมีกล้องมองหลังอยู่ข้างใต้นะเนี่ยโลโก้ตัว Raptor เนี่ยจะเหมือนกับตัว Everest Sport นะครับสีจะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับแบบนี้ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็มีให้นะครับที่ตัวฝากระบะท้ายเนาะเซ็นเซอร์ด้านหลังก็จะยาวมาเพิ่มจาก 4 จุดเป็น 6 จุดนะครับเหมือนกับข้างหน้านะเพราะว่ามีระบบเรื่องของระบบช่วยจอด 2.0 ที่ทำงานคู่กับเกียร์ e-shifter นั่นเองนะครับในเรื่องของกันชน แล้วก็ตัวท่อของเขาเนี่ยเป็นท่อคู่ที่ตีเลสคอยาวมาจาก header เลยนะครับตั้งแต่ตัวเครื่องยนต์เนี่ยลงมาถึงปุ๊บก็เป็นท่อแยก 2 อันลงมาเลยนะครับมาถึงตรงท้ายนะเพราะว่าเป็นท่อคู่จริงๆเพราะเครื่องยนต์เนี่ยกำลังสูงนะครับ397 แรงม้านะแรงบิด 583 นิวตันนะครับงั้นท่อคู่เป็นท่อคู่จริงเลยนะครับที่ใส่มาให้หูลากจูง 2 จุดตัวนี้ก็จากโรงงานนะครับมีมาให้ใช้งานได้จริงนะครับเรียบร้อยโช้คด้านหลังของตัว Raptor นะครับก็เป็นแบบไขว้นั่นเองนะใช้เป็นฟอกตัว Live Valve Internal Bypass 2.5 นะครับบังคับด้วยไฟฟ้าก้านสังเกตว่าตัวโช้คมีขนาดใหญ่มากนะแล้วก็ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่ายืมตัว Everest มาด้วยนะครับก็จะเห็นแขนไฟลิงอยู่นะตัวนี้นะครับทำงานคู่กับโช้คฟอกไอตัวโช้คฟอกเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าระบบป้องกันการดีดของตัวโช้คนะครับเวลากดตัวมีแรงกดลงมาเนี่ยตัวบายพาสข้างในนะครับก็จะแปรผันแรงดันนะเพื่อคุมไม่ให้นะครับตัวรถมีการดิ้นที่ด้านหลังนะครับปรับด้วยไฟฟ้านะตัวนี้เรื่องของโช้คซึ่งจัดมาเป็นพิเศษนะครับเต็มๆสำหรับตัว Raptor จริงๆนะในตัวโช้คตัวนี้นะครับแปรผันดีทุกสภาพถนนเลย on road off road นะครับปรับไฟฟ้า จัดว่าเจ๋งมากๆให้ราคานี้มานะครับตัวของ Raptor เนี่ยราคา1.8 ล้านเนี่ยเครื่องตัวนี้แล้วก็โช้คฟอกตัวใหม่บอกเลยว่าถูกแล้วก็คุ้มมากๆครับสำหรับสาย offroad แล้วก็เป็นนักสะสมรถนะครับ ภายในของตัว Raptor นะครับเรื่องของการบังคับต่างเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะกระจกปรับพับไฟฟ้าแล้วก็เรื่องของตัวปรับไฟนะครับ ปรับไฟเป็นระบบออโต้อยู่แล้วเป็น Matrix LED นะครับเพิ่มความสว่างไฟตัดหมอกทุกอย่างเปิดได้หมดเลย แล้วก็ดีไซน์จะสังเกตว่าภายในก็จะตัดด้วยสีส้มนะครับช่องแอร์สีส้มพวงมาลัยมีคำว่า Raptor อยู่นะครับเป็น Multifunction นะที่พวงมาลัยแล้วก็รุ่น Raptor เนี่ยมี Paddle Shift นะครับการปรับเกียร์ต่างๆนะเพื่อความสะใจก็อยู่ที่พวงมาลัยให้แล้วในรุ่น Raptor นะครับสำหรับลูกค้าที่ถามหานะตัวเบาะนะเป็นปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้ 10 ทิศทางคู่หน้าเลยนะฮะแล้วก็ดีไซน์เนี่ยเป็นหนังนะครับคู่กับผ้า Alcantara เดินด้วยด้ายสีส้มตัดด้วยสีส้มนะครับตัวเบาะเองเขาเรียกว่าได้ดีไซน์มาจากเครื่องบินรบนะครับรุ่น Raptor นั่นเองนะก็ใส่มานี้เลยเป็นแรงบันดาลใจเอามาใส่ใน รถ Raptor คันนี้นะครับคู่หน้าสังเกตว่าตัวเบาะมีความสวยงามนะดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับหน้าจอกลางนะครับจะเป็นขนาด 12 นิ้วนะตัวนี้นะครับเป็นจอสี Full LED นะครับมีสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าให้ในรุ่น Raptor เลยนะครับแบบนี้การปรับโหมดต่างๆที่ตัวพวงมาลัยนะตัวพวงมาลัยเนี่ยก็สามารถปรับได้นะครับรุ่น Raptor เนี่ยสามารถปรับน้ำหนักพวงมาลัยได้นะแล้วก็ปรับเรื่องของโช้คที่ก็บอกไปโช้คไฟฟ้านะครับว่าเราขับขี่แบบไหนต้องการสไตล์ของโช้คแบบไหนก็ปรับที่พวงมาลัยรวมทั้งเสียงท่อด้วยนะครับก็ปรับได้ที่พวงมาลัยนะมี4เสียงด้วยกันนะครับตรงนี้แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของระบบ Cruise Control ต่างๆนะซึ่งเป็น Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go นะครับทำงานถึงจุดหยุดนิ่งนะมีระบบเรื่องของ Lane Keep นะครับ Auto Centering ต่างๆเปิดปิดได้นะ Speed Limit แล้วก็ควบคุมเครื่องเสียงต่างๆก็ผ่านพวงมาลัยได้เลยหน้าจอกลางนะครับนะตัวนี้ 12.4 นิ้วเป็นจอทัชสกรีนนั่นเองนะรองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบ Wireless แล้วจอตัวนี้ Raptor เป็นรุ่นเดียวของปีนี้นะครับในรุ่นของ Ford ที่มีตัว Navigator ให้ในตัวรถซึ่งรุ่นอื่นนะครับจะไม่มีนะ Everest ปีนี้ 4x4 ก็ไม่มีเหมือนกันในตัวรถนะครับมีให้เฉพาะรุ่น Raptor นะแล้วก็เรื่องของการชาร์จตัวรถนะครับแน่นอนปีนี้ Next Gen Ford ให้เป็น Wireless Charge อยู่แล้วนะครับ Type C Type A มีให้นะแล้วก็ตัวหัวเกียร์นะครับหัวเกียร์ก็จะเป็น e-shifter ไฟฟ้านั่นเองนะเกียร์ไฟฟ้า ปรับ manual นะมีตัว M ให้กดปรับตัวนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเกียร์เนี่ยเป็น Paddle Shift ก็ทำงานผ่านพวงมาลัยได้เลยนะเบรกมือไฟฟ้านะครับระบบการขับขี่ตัว Raptor จะปรับได้ 7 โหมดนะรวมถึงการขับเคลื่อน 4 ล้อในรุ่น Raptor จะเป็นมีคำว่า 4A มาด้วยนะครับก็คือขับเคลื่อน 4 ล้อแบบออโต้นั่นเองนะครับมีให้ในรุ่น Raptor นะเครื่องเสียงของ Raptor นะครับเป็นเครื่องเสียงของ B&O นะครับ Bang & Olufsen นั่นเองซึ่งเป็นแบรนด์เครื่องเสียงนะ High End ของฝรั่งเศสนะครับตัวนี้นะซึ่งให้ลำโพงมา 10 ตัวด้วยกันมี center นะแล้วก็มีด้านข้างให้นะครับรวมกันเนี่ยทั้งตัวรถนะครับ10 ตัวด้วยกันนะครับ B&O เดี๋ยวก็พาฟังเครื่องเสียงนะว่า ดีประมาณไหนนะครับอันนี้เชื่อมต่อไปแล้วนะที่ก็บอกว่าเป็นไร้สายนะครับ wireless โทรศัพท์อยู่นี่นะไม่ได้ต่อสายนะครับก็ขึ้นที่ตัวหน้าจอของตัวรถได้เลยนะครับอันนี้ Android Auto ก็มีแอป Spotify อยู่แล้วนะในเครื่องนะมันก็ลิงก์ขึ้นมาเลย ที่สามารถใช้งานได้กับตัวรถนะครับ
Right now!
โอเคครับอันนี้เสียงนะภายในตัวรถนะเครื่องเสียงตัวรถ B&O นะครับให้ฟังเสียงไปแล้วไม่รู้ว่าชัดเจนประมาณไหนนะครับแต่คนที่อัดในรถเนี่ยเรียกว่าจะเต้นกันอยู่แล้วนะแต่นี้ก็ผ่านไมค์อันนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าเสียงเก็บได้ดีขนาดไหนนะที่ลูกค้าได้ฟังกันนะครับอันนี้ในเรื่องของเครื่องเสียง B&O นะภายในรถมีอะไรอีกบ้างก็เรื่องของกระจกนะครับที่ ตัดแสงออโต้นะมีช่อง USB ตัวนี้นะครับด้านข้างแล้วก็กระจกด้านหน้านะครับตรงนี้ก็มีให้นะในเรื่องของผู้ขับขี่นะครับม่านบังแดดมีกระจกให้ แล้วก็ข้างในเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือภายในนะ Airbag ก็ 7 ลูกนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับแน่นอนแล้ว Raptor นะครับก็เรียกว่าตัวนี้คือปุ่มเอาไว้ปรับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ติดสำหรับ offroad นั่นเองนะครับก็มีช่องให้ control เพิ่มเติมนะไม่ต้องไปเจาะตัวรถนะครับมีสวิตช์ตัวนี้ให้ก็ต่อที่ตัวกล่องแบตด้านหน้านั่นเองนะครับมันจะมีกล่องฟิวส์อยู่นะต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็เสียบเข้าฟิวส์แล้วก็บังคับผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับได้ feel เหมือนขับเครื่องบินเนี่ยปรับนะฮะเตรียมบินเตรียม take off แล้วนะครับในรุ่นของ Raptor นะนี่คือภายในของเขาครับนี่ก็คือตัวรถ Raptor นะครับสีเทาพิเศษคันนี้นะครับเพิ่มอีก 10,000 บาทนะราคาค่าตัวของตัวรถ Raptor คันนี้ก็จะอยู่ที่ 1,879,000 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์เพิ่มเติมอีกนะครับเดี๋ยวตัวเรื่องของราคาสติ๊กเกอร์เนี่ยเดี๋ยวก็ทิ้งไว้ใน description ด้านใต้นะครับ เรียบร้อย 1 คันนะครับ Raptor เทาตัวใหม่ Next Gen คันนี้ครับ ลูกค้าที่ชื่นชอบนะครับสนใจอยากออกรถ Ford นะก็โทรหาก๊อฟครับเบอร์ 0986536464 นะครับก๊อฟตะวันยินดีให้บริการลูกค้าทุกคนและถ้า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องก๊อฟครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆนะครับได้ชมคลิปนี้ต่อๆกันไปด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊อฟทำในคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ